กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกูสู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศบ่มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในมื้อนี้เนาะกับบ่าวยาวก็สิ เดินทาง ไปหาน้องธงเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ จักสิซื้อหยังไปฝากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เลย มาเห็นแม่ค้าเพิ่นขายหอยพี่น้องเอ้ยก็เลย สิซื้อหอยแหละไปให้น้องธงต้มกินตอนแลงเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยไปซื้อซอยหอยเลา ซอยเลา เอ้าสบายดีแม่
สบายดีเอาแม่หอยนะ
โดย ขายหยังนี่นะ
หอย
ขายหอยหอยหยังนี่หอยปังบ่หอย
โอ้ยในบึงเฮาเนี่ย
อัน ถุงเท่าไหร่นี่นะ
คง10,000 กีบ
ถุง10,000 กีบ
แม่เพิ่นจื้อเฮาอยู่เฮาไปขายเซโน
แม่นบ่หอยขี้กระต่ายนี่
เอ้เพิ่นจื้อเฮาอยู่เฮาไปขายเซโน้
โอ เอ้าคอจะเป็นหยังอะนะ
ฮะจักเป็นหยังเป็นแต่โดนแล้ว
บ่ได้เจ็บบ่แม่
บ่
เจ้าเป็นคนบ้านไหนน่ะ
คนพ้นสิม
เป็นคนบ้านโพนสิม
โดย
โอ้อาชีพเจ้ามาขายแบบนี้ตลอดบ่
มาขายอยู่บางเทื่อก็บ่ได้มา
บางเทื่อก็บ่ได้มา อ๋อ
โดย
โดย พี่น้องเอ้ยหอยเนาะ
แม่อันนางนี่เพิ่นว่าเอาเบิด
อันนี้น่ะกระปู
โดย
กระปูนาบ่นี่นะ
กะปูนา
ไปเฮ็ดให้ได้กินบัดนี้
เอาเฮาก็ไปต้มเลยก็จ้ำแจ่วแล้วก็ป่นกะปู
โอ้ บ่แม่นบ่หอยขี้กระต่ายนี่แม่นบ่
แม่นคือกัน
แม่นคือกันบ่เจ้าไปเอามาแต่ไสนี่นะ
เอามาแต่พู้นอันทางบ่อเกลือพู้น
ฮะ
น้องจะสร้าง
อ๋อ ไปซื้อเพิ่นมาคือกันบ่
เฮาไปขาย เออซื้อเพิ่น
ซื้อเพิ่นมานี่เท่าไหร่เจ้าซื้อมานะ
ซื้ออันโลหนึ่ง10,000แล้วก็มาขาย
ซื้อโลหนึ่ง10,000
โดย
อ๋อ โดย ป้าพี่น้องเอ้ยหอยพี่น้อง
พากันมาไหว้พระบ่
โดยแม่จะมาขายอยู่นี่คุมื้อบ่
4-5 มื้อก็บ่ได้มาเทื่อหนึ่งบางหันแม่ไปเซโนไปเซโนแหละหนทางเข้าอันมันโรงงานไดคอนเด้ รถตำแม่แหละแม่ก็บ่ได้ไปจักเทื่อบัด
รถต่ำ
เออ โดย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้หัวนี่หยิบแต่ก็ผ่าตัดออก
โอ
เลือดกล้าม้ในสมอง
โดย อันนั้น ในคอเจ้านี่บ่ได้เคยไปรักษาบ่แม่
ฮะ
บ่ได้เคยไปรักษาบ่
เป็นนั่นน่ะ
อันคอเจ้าน่ะ
บ่เคยรักษาหมอเจ้า
แบบเคยไปรักษาอยู่บ่ไปแบบ
ไปโรงหมอแขวงหั้นเด้
เพิ่นว่าเป็นหยังอะนะ
เพิ่นเว้าว่าเป็นข้อพอกข้อใหญ่
อืมมัน
ปาดก็ได้บ่ปาดก็ได้เพิ่นว่า
โอ้ บ่ได้เจ็บบ่แม่
บ่
อ๋อ เป็นมาจักปีแล้วน้อ
เป็นมานั่นหลายปีหลายเป็น70ปลายปี
อ๋อมีลูกมีเต้าอยู่บ่เจ้าก็
มี
มีลูกจักคนน้อ
ลูกน่ะ5คน
มีลูกห้าคนเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่
อันผู้หญิงนั่นไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานมข.
อ๋อช่วยกันทำมาหากินเนาะ
โดย
โดย
ไปเฮ็ดเวียกหมดซุคน
อื
แต่ว่าอาชีพของแม่มันขายหอยผู้อยู่บ้าน
ม อาชีพแม่นี่แม่นขายหลักๆนี่แม่นขายหอยเนาะ
โดยพอได้ใช้ในครอบครัว
อ๋อ โดย
ถ้าเงินเดือนลูกออก
อืม เอาไปเฮ็ดหยังแม่เงินน่ะ
เงินน่ะ
โดย
ก็ไปซื้อไปใช้แล้วก็ คันมันหลายก็ฝากไว้
อ๋อบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดนาก็เฮ็ด
ได้ข้าวจักสอบแต่ละปีแม่
ได้แต่20 ถุงน้ำบ่หลาย
ได้20ถุง20สอบ
โดย
อ๋อกินจักคนบัดนี้แม่
กินนะครอบครัวเขาเขาก็บ่กินนำแม่ได้กินแต่ครอบครัวแม่
อ๋อครอบครัวไผครอบครัวมันบ่ลูกอะ
โดยเขามีครอบครัวเบิดแล้ว
โอ้ลูกน่ะมีครอบครัวเบิดทุกคนแล้วเนาะ
โดย
อา แม่ย่างมาบ่นี่คือขี่รถมา
ขี่รถมา
ขี่รถมาบ่
โดย
โอ้
พวกลูกมาแต่หนองเต่าพู้นบ่
มาแต่เซโนพู้นแม่
คือบ่ไปเที่ยวหนองเต่าเบิ่งมื้ออื่น
แม่นหยังน้อมีหม้องเที่ยวบ่มื้ออื่นน่ะ
มีกินกุ้งเต้นก็ได้กินหยังก็ได้บ่อึด
<laughs> บ่ เออ
คนก็หลายเดะมื้ออื่นน่ะ
โดยอยู่ไสนะ
อยู่หนองเต่า
บ่เคยไปจักเทื่อทางใดน่ะแม่
นี่แหละเมืองโพนสิมหั้นมันก็มีหนทางซื้อไปโลดเขาเจ้าเขียนป้ายบอกอยู่
อืมมันเป็นงานเพิ่นจัดงานบ่หรือว่าจั่งใด
อันมีร้านอาหาร <laughs> มีร้านอาหารอยู่หั้น
อ๋อ
มันเป็นร้านเป็นร้านอยู่ เขาเจ้าขายกุ้งขายปลา
โดย ขายกุ้งขายปลา
ขายกบ
ขายกบ
ขายมดดอกมดแดงมีเบิด
อ๋อ โดยแม่ได้กำไรขายมื้อหนึ่งได้เท่าใดซะแม่นี่ขายพวก
แม่ขายบางมื้อก็ได้200,000บางมื้อก็ได้แสนปลาย
โอ้ กำไรบ่คือว่าหยังหรือว่ารวมเบิดเลย
รวมไปเลยแต่ว่าแม่บ่มีกำไรแม่ บางมื้อแม่ก็หาเอาเองบางมื้อแม่ก็ซื้อเด็กน้อย
อ๋อ โดยนอกจากหอยกับกระปูนี่แม่มีหยังมาขายแต่ละมื้อ
มีหมักบัว
หมักบัว
มีปลา มีปลา
มีปลาปลานี่ไปหาเอาเองบ่หรือว่าจะซื้อเอา
ปลาไปหาเอาเองกลางโมงอยู่หนองเต่า
กางมองเองพร้อม
กลางโมง
เจ้ากางเองเลยบ่
ลูกเฮากลาง
โอ้ลูกกางเอง แล้วเจ้าเป็นคนมาขายบัดนี้
โดย
อืม โดย
ไปเบิ่งก่อนน้องเต่าเราบ่เห็นจักเทื่อ
<laughs>
ไปเบิ่งโลดมื้ออื่น
พุ่นแหล้วมื้อหน้าพุ่นแหล้วแหละเราสิไปเบิ่งดอก บ่ยากเนาะ
มื้ออื่นแขกหลายอยู่มื้ออื่น
ฮะ
แขกหลายอยู่มื้ออื่นน่ะเขาเจ้ามาพวกคนไทยคนจีนเขาเจ้ามาหลายหลาย
เพิ่นมาเที่ยวนี่มากินนี่บ่
มาเที่ยวสวน
มันเป็นโรงอาหารบ่
อันนั้นเป็นตูบเป็นเขาเจ้าขายอาหาร
อ๋อ
แบบว่าสวนในประเทศน่ะเขาเจ้ามาของสวนคนไทยน่ะเขาเจ้ามายาม
โอ
อาทิตย์หนึ่งเขาเจ้ามาเทื่อหนึ่ง
้ บ่ได้ไปแล้วเราบ่มีเงินเนาะเฮ็ดได้ซะแม่บัดนี้บ่มีเงินไปก็ต้องซื้อใช้เงินบัดนี้
บ่มีเงินเราก็บ่ซื้อไปเพิ่นซื้อ
ไปเล่นซื่อเนาะ
อืม
คือซั้นเนาะพี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็ไปได้เป็นหยังซะ
<chuckles> ไปโลดก็ได้
<laughs> ว่าแล้วก็ไป
บ่มีเงินก็บ่ซื้อเขาเจ้านั่งอยู่ร่มไม้ที่ก็มีเต็มอยู่
<laughs> อ๋อ บ่ได้บอกว่าให้ไปซื้อเนาะให้ไปเล่นแม่นบ่
ไปหลิ้นซื่อๆไป้เที่ยว
โอ โดยบักหอยนี่เมื่อเฮ็ดเราซื้อมื้อเราสิได้กินนี่นะ
เมื่อก็ต้ม
มื้อแล้วก็ต้ม
โดย
อืม
ต้มใส่ใบ
กระปูนี่แม่ฮักแข้งฮักขาแล้วบ่นี่
ต้มใส่ใบขี้หูใส่หัวขิงไข่นี่
อีปูนี่
เออเด้นี่
ฮักแข้งฮักขาเรียบร้อยแล้วบ่ ฮักเรียบร้อยแล้วเนาะหรือว่ายังอยู่บ่
ยังอยู่หักมันก็ตายเนี่ยเนาะ
ยังอยู่ อ๋อ ถุงเท่าไหร่อะกระปูอะ
กระปู5,000
กระปู5,000
หอย10,000
หอยน่ะ10,000โอ
โดย้
กระปูนี่สองถุง15,000ได้บ่
ได้อยู่ลูก
บ่ได้อยู่เนาะ
<chuckles> แฮ่งอยากได้แหล้วเนาะ <chuckles>
<laughs> โดย
เด็กกระปูหอยนี่3ถุง20แม่ก็ขาย
สามถุงเช้า
เพราะว่าตัวนี้มันน้อย
มีหน่วยใหญ่กว่านี้บ่แม่
หน่วยใหญ่กว่านี้ก็บ่มีลูกมีแต่ส่ำนี้
โอ้เท่าไรทั้งรวมทั้งเบิดนี่ของแม่นี่
ตัวนี้บ่20,000เลยค่ะอันนี้ก็
รวมทั้งอีปูเด้
เป็น30
เป็น30อ๋อรถเพิ่นสิออกบ่น่ะแม่ออก
รถน้องบ่ว่า
ให้เพิ่นออกก่อนเด้อ ขายเบิดนี่ก็แม่นมื้อบ่บัดนี้นะ
อันนี้ยังเป็นกระสอบ
อ๋อยังเป็นกระสอบพุ่นน่ะ
ลูกสิซื้อบ่ใส่ก็เมื่อ
ว้าวซื้อเบิดนั่นก็เบิดแล้วแม่ซื้อซำซอยซำนี้ก่อนเนาะ พุ่นแหละบัดหน้ามื้อใดมื้อหน้ามื้อดังพุ่นแหละเนาะ
โดย โดย
โอ้
มื้อหน้าไปหนองเต่าก็ซอยแม่อีก
มื้อหน้าไปหนองเต่าทางซอยอีกเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้น่ะขายได้จักพันแล้วมื้อนี้น่ะ
มื้อนี้เราก็ได้เงินแสนเดียว
ได้เงิน100,000มื้อนี้
โดย
เจ้าขายแต่จักโมงแม่
มื้อนี้บ่เราก็ออกมา3
โดย
โมง
มื้อนี้หาออกมา3 โมงได้เงิน100,000โอ้ก็
โดย
ใคร ดีเด้อเนาะ พอขายอยู่
เพราะว่าฝนตกเลยตอนเช้า
อ๋อ
คันฝนบ่ตกนั่นอยู่หนองเต่า เราไปขายคราวเดียวก็เบิดดอก
โอ้เท่าไหร่อันของแม่นี่เราถามยังบ่ตอบมาอยู่กินนี่
อ้าวแม่ตอบอยู่ว่า30นี่
30บ่ทั้งเบิดนี่
โดยแม่รุด้ให้
โอ ลดให้แล้วบ่นี่
โดย
<laughs> 30,000พี่น้องเอ้ยกินจนแบบขี้แตกเหี่ยๆพู้นเนาะป๊าดโธ่เอ้าซั้นเนาะพี่น้องเอ้ยซื้อ ซอยเราก่อน
ให้แม่ 50ก็เป็นหยัง
สิเป็นหยัง50ก็ได้คือกันถ้าเรามีเงินหลายแม่ <laughs> เอาเว้าหยอกสิเอาให้50อะ
ขอบใจเด้ออยู่ดีมีแรงเจ้าก็ดีสุขสันต์ร่ำรวยมั่งมีเมื่อหน้า
โดย อา
เมื่อแล้วเจ้าก็อยู่ดีมีแรงไปเที่ยวหนองเต่าแหน่เด้อ
โดย
มื้อหน้าก็ซื้อช่วยแม่แหน่
<laughs> บ่เป็นหยังดอกอัดไว้ดีแล้วล่ะเนาะ เออพี่น้องเอ้ยไปซะเราไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยขอบใจหลายๆ
เมื่อต้มหอยกินก่อนซะบัดนี้ ได้กินแล้วเมื่อกินแล้วบัดนี้ <laughs> เอาขายเบิดไวๆเนาะ
ขอบใจ โดย
มีฮอดอีปูนาผู้ใดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้อีปูนาหายากๆเลยนี่เนาะ ป๊าดโธ่ ไปซะโอเคเด้อแม่เด้อขอมุกขอบใจหลายๆ
บ่ว่าได้เอาไปลงให้เขาเอาลง
โอเคเนาะพี่น้องเนาะกะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาพ้อมาเจอเราอยู่ พระธาตุอิงฮังเนาะพี่น้องเนาะก็ซื้อหอยซอยเราซื้อมากินแลงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC กันเบิดคู่สู่สู่คนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของบ่าวยาวตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณขอให้พรได้ใช้ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเย็นเป็นสุขสุขกายและสบายใจตลอดชีวิตและสาธุโอเคพ่อแม่พี่น้องเอาไปพบไปพ้อกับบ่าวยาวโอกาสหน้าเนาะสำหรับในมื้อนี้บ่าวยาวต้องขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คน